สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวกันอีกเนาะ ไม่มีอะไรดอกทำเนาะไม่ใช่สีทำเอ นู่นเนาะ ทำห่อหมกนะ ห่อหมกปลาอินทรีเนาะเออทำแบบง่ายๆนะดูห่อของ <laughs> ดูห่อนะดูห่ออย่างนี้นะไม่ไม่ได้ทำให้ห่อเรียบร้อยนะทำเหมือนห่อข้าวไอ้ขนมลูกตาล <laughs> ดูนะทำทำอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใส่ใบยอด้วยเนาะใส่ใบยอนะ ดูนะใส่ใบยอด้วยนะปลาอินทรีเนาะทำกับปลาปลาอินทรีนะ หมกแบบ นะเขาเรียกว่าห่อหมกนะห่อหมกผักเนาะ ใส่ใส่ฟักทองใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ผักเหลียงเนาะแล้วก็ใส่ปลาอินทรีเนาะ เนี่ยทำแบบง่ายๆนะทำกินเนาะ ไม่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 ทำแบบห่อเนาะทำแบบง่ายๆนะเพราะว่า มัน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 ต้องใช้เข็มกัดเนาะ ใช้ไอเอ็นพูดไม่เป็นนะต้องใช้เม็กเนาะเม็กติดก็ไม่ได้ทำนะทำอย่างนี้กินนะ ทำอย่างนี้กินนะทำหลายห่อนะ ทำหลายห่อเนี่ย อันนี้ขนาดอยู่คนเดียวนะเนี่ย <laughs> ขนาดอยู่คนเดียวนะทำกินเล่นๆด้วยเนาะ อย่างนี้ แกะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆเนาะน่าทานไหม ใส่ปลาอินทรีนะใบยอแล้วก็ผักเหลียงเนาะ ทำกินเล่นๆเพื่อนๆเนาะกินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ กี่ห่อตั้งห้าหกห่อนะเพื่อนๆนะตั้งห้าหกห่อนะดู ดูห่อสวยมากเลยนะห่อสวยมาก ดูนะเพื่อนๆนะ <laughs> ทำเก่งมากเลยนะเนี่ยห่ออย่างนี้เลยนะดูนี่ <laughs> ห่ออย่างนี้นะ <laughs> ห่ออย่างนี้เลย <laughs> ไม่ได้ห่อสวยๆกับเขานะ ทำกินเองเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำกินเองเนาะ ดูนะ <laughs> ทำกินเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้บ้าน บ้านที่บ้านน้องกวางชาแนลนะคะ บ้านน้องกวางชาแนลก็แม่น้องกวางก็ลงคลิปเนาะคลิปสั้นๆให้น้องกวางเนาะ มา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 ทานข้าวกันเนาะเพื่อนๆเนาะ มาทานข้าวกันเนาะชูสีก็ จะทานแล้วเนาะลง ลงคลิปสั้นๆเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านน้องกวางชาแนลก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ นะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ